อ่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวกี้จะรีบพูดแล้วก็จะรีบวางนะคะ พอดีนึกขึ้นมาได้ว่าจะคุยเรื่องนี้ก็ไม่ได้คุยสักทีนะคะทุกคน ทุกคนคะอันนี้เดี๋ยวนะวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย อันนี้มันเที่ยงคืนกว่าไปแล้วนะคะเนี่ย วันนี้วันที่18แล้วนะ 18กรกฎาคม 2566 เวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนะคะ ทุกคนคะพอดีวันนี้ ได้มีโอกาสไป ดูที่วัดราชบูรณะนะคะ แล้วก็ เดินวนๆไปแถวป้อมมุมวัดรามาวาสนะคะ เป็นการไปแบบแป๊บๆอะค่ะ ไม่ได้ไปนานนะคะ ประมาณนี้ แล้วกำลังจะบอกว่าที่มีความรู้สึกว่าตอนนี้นะ ใน Ayutthaya เนี่ย มีการบูรณะโบราณสถานแบบ ทั่วไปหมดเลยค่ะทุกคน ทั่วไปหมดเลยนะคะ แต่ทีนี้ว่าเขาก็ไม่ได้บูรณะกันแบบ คือบางที่มันจะบูรณะแบบนานๆนะคะ อย่างเช่น เจดีย์พระศรีโยไทยเนี่ย เห็นไหม ยังห่อสีเขียวอยู่เลยนะคะ ค่าทางจะอีกนานอยู่อะ แล้วก็วัดชัยวัฒนารามวันนี้มีน้องถามว่า บูรณะตรงไหนก็ ทางด้านฝั่งตะวันตกทั้งหมดทั้งแถบเลยอะนะคะ แล้วก็ลามไปทางด้านทิศใต้ด้วย เพราะว่าวันนั้นที่กี้ไปกี้ก็ไปถ่ายทุกคนได้ดูแป๊บๆใช่ไหม แต่ไปยืนไกลๆ เนื่องจากว่า พอไปยืนใกล้ๆมันก็เห็นอะ ว่าเขาบูรณะอะไร แล้วก็ถุงทรงถุงทรายกระดงอะไรเต็มไปหมดอะค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะถ่ายภาพไม่สวยออกไปอะนึกออกไหม แต่ทีนี้ว่าวัดชัยอะถ้าเกิดว่าเราไปยืนทางด้านหน้าใช่ป่ะ มันก็ต้องถ่ายเลี่ยงไอ้เมนทิสเมนไลน์ทางด้านขวามือสุดอะนะคะ ที่กำลังบูรณะอยู่อะ แล้วถ้าไปยืนทางด้าน ริมน้ำ ยืนทางด้านริมน้ำกี้ว่าน่าจะ work สุดนะ เพราะว่าถ้ายืนทางหน้าท่าน้ำอะค่ะ ตรง นึกภาพออกใช่ไหมท่าน้ำอะเจ้าพระยาแล้วหันหน้าเข้าวัดชัยอะ มันจะไม่เห็นจุดบูรณะเลย เพราะว่าจุดบูรณะมันจะอยู่ทางด้านตะวันตกกับทิศใต้ถูกไหมคะเจดีย์มันโดนเสียบอยู่อะประมาณนี้นะคะพวกเมนทิสเมนไลน์ต่างๆนะคะ แต่ถ้าเข้าไปด้านในก็ต้องเลี่ยงถ่ายเอานะคะ แต่ไม่มีปัญหาหรอกนะคะ คือจริงๆถ้าเรา แบบเลี่ยงไปถ่ายในจุดที่มันไม่ได้บูรณะ มันก็ไม่มีปัญหา เพราะนักท่องเที่ยวเขาก็มากันเยอะแยะแต่แป๊กไก่ ไม่มีปัญหาในการถ่ายหรอก แต่เพียงแค่ว่าถ้าใครจะถ่ายเอาทุกมุมอ่ะ มันก็จะต้องเลี่ยงในส่วนที่เป็นทางด้านตะวันตกกับทางด้านทิศใต้ของวัดชัยเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ วันนี้ วัดราชบูรณะเองเนี่ย ถามว่ามีบูรณะไหม มันจะเรียกว่าบูรณะหรือเปล่า คือคล้ายๆเหมือนเขาทำเป็นจุดๆอะ ทำเล็กๆอะนะคะ พอเลี่ยงๆได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ที่ไหนว่า กี้ไม่แน่ใจว่าไอ้ตรงคอสะพานอะที่เข้าไปวัดมเหยงวัดกุฎีดาวอะไรต่างๆนานาโซนนั้นอะเส้นที่จะเข้าไป ทางด้านวัดเขตไปทางไอ้มเหยงกุฎีดาว วัดดุสิตอะไรต่างๆนานาวัดเดิม Ayutthaya เนี้ยไม่รู้สะพานเขาทำเสร็จหรือยังนะ เห็นเขาบอกว่าเขาจะทำทางเบี่ยงให้ประมาณนี้เพราะเมื่อวันที่กี้ไปกุฎีดาวเนี่ยคุยกับชาวบ้านแถวนั้นแกบอกว่าเดี๋ยวทางเทศบาลเขาจะทำทางเบี่ยงให้แต่ถึงทำทางเบี่ยงเนี่ยมันก็รถใหญ่มันก็เข้าไม่ได้อยู่ดีอะมันก็ต้องไปเข้าตามเส้นทางที่เขาระบุไว้ให้นะคะมันมีทางลัดไปได้นะคะ ไม่ได้ถึงกับขนาดไปไม่ได้เลยแต่ว่าต้องอ้อมให้เป็นอะประมาณนี้นะคะ ส่วนในส่วนของวัดราชบูรณะเนี่ยนะคะทุกคนกำลังจะบอกอย่างนี้ว่า ที่มีความรู้สึกว่าวัดเนี้ยนะ มากี่รอบกี่รอบก็สวยตลอดเลย แล้วมันก็ถ่ายภาพได้หลายหลายจุดเลยนะคะ วัดเนี้ย มันมีข้อมูลบางอย่างไม่รู้ว่าทุกคนรู้หรือเปล่านะว่า ทุกคนเห็นวิหารปะเนี่ยไอ้หลังเนี้ยเนี่ยวิหารหลังนี้แหละ ที่เวลาเราเข้าไปใช่ไหมมันจะเป็นโบราณสถานถูกปะ หลังคาเนี่ยมันไม่มีหรอก อันนี้มันเป็นภาพจำลองเขาเรียกภาพสันนิษฐาน ที่มันเป็น หนังสือที่ทางจังหวัดเขาทำนะคะบางคนอาจจะมีเล่มนี้ก็ได้นะคะ เวลาเราเข้าไปวัดราชบูรณะเนี่ยเราจะผ่านซุ้มประตูนี้เข้าไป ถูกไหมแล้วเราก็จะสามารถถ่ายส่องไป แล้วข้างบนเนี้ยมันจะไม่มีอะไรเลยถูกไหม มันก็จะสามารถถ่ายไปแล้วก็เห็นไอ้เจดีย์ปางองค์นี้ ถูกไหมคะ ทีนี้ก็กำลังจะบอกว่า ปัจจุบันเนี้ยนะคะทุกคนตัว วิหารที่วัดราชบูรณะเนี่ย ที่เราเห็นมันอยู่อย่างนั้นนะคะจริงๆแล้วมันมีการบูรณะนะ แล้วตอนแรกกี้ก็เข้าใจว่าเอ้ย มันน่าจะบูรณะแบบ เมื่อแบบเขาเรียกอะไรนะ คือตอนที่เราเสียกรุง2310นะมันโดนทิ้งร้างไปถูกไหม เพราะว่าตามข้อมูลใน เขาเรียกในพระราชพงศาวดารเนี่ยระบุเอาไว้อย่างนี้ว่า ไฟลุกขึ้นจากท่าซ้ายลามไปยังสะพาน ช้างป่ามะพร้าวป่าโทนป่าถ่านป่าทองป่าหญ้าไปจนถึงวัดราชบูรณะวัดมหาธาตุและหยุดที่วัดฉัตรทัน จนทุกวันนี้กี้ยังไม่รู้เลยว่าไอ้วัดฉัตรทันเนี่ยตอนนี้มันไปอยู่ที่ไหนแล้ว นึกภาพออกไหม อยู่ไหนก็ไม่รู้อะมันคงจะไม่เหลือซากแล้วมั้งแต่ว่าวัดมหาธาตุก็คือตรงข้ามกับราชบูรณะถูกป่ะ ป่าถ่านก็ตรงคอสะพานป่าถ่านอะก็คือเส้นนั้นทั้งเส้นอะ ป่าโทนก็เลยไปหน่อยนึง เลาะคลองมะขามเรียงไปอะค่ะมันจะมีบอกหมดอะป่าโทนป่าถ่านป่ามะพร้าวเนี้ยป่ามะพร้าวก็แถวแถวราชประดิษฐ์ คือเส้นนั้นทั้งเส้นน่ะสมัยก่อนมันจะมีคลองมีอะไรด้วยแล้วหลังๆเนี่ยถมถนนทำอะไรกันไปมันก็เลยกลายเป็นว่าคลองเคิงมันก็หายไปหมดอะ เพราะว่าถ้าสังเกตดูเวลาเราไปวัดราชประดิษฐ์ใช่ไหมคะมันจะมีป้อมประตูข้าวเปลือก ไปยืนดูดีๆนะคะแล้วก็ดูข้อมูลดีๆเราจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะของป้อมที่มีสองฝั่งแล้วมีแม่น้ำอะอยู่แม่น้ำเล็กๆอะลอดจากตรงนั้นอะ แล้วป้อมเนี้ยเขาบอกเป็นป้อมที่สวยมาก กี้ไปดูกี้ยังรู้สึกเลยว่าขนาดมันเหลือแต่โบราณสถานมันยังสวยเลยอะ คือเราหลับตานึกภาพอะว่าสมัยก่อนมันจะต้องเป็นลักษณะของป้อมที่มันสร้างค่อมคลอง แต่ณปัจจุบันนี้พอตัดถนนอะไรใหม่หมดเนี่ยเส้นทางต่างๆมันก็เปลี่ยนไปหมดแล้วนะคะ ทีนี้กำลังจะบอกงี้ว่าไอ้ตัววิหารเนี่ยค่ะที่วัดราชบูรณะเนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะ ที่บอกว่ามันเป็นภาพจำลองภาพสันนิษฐานใช่ป่ะ ข้อมูลเขาบอกว่าตอนเราเสียกรุงเนี่ยนะคะทุกคนในปี 2310 เนี่ย หลังจากนั้นอ่ะวัดต่างๆนานาใน Ayutthaya มันถูกทิ้งร้างใช่ป่ะ เขาบอกว่า กรมศิลปากรเนี่ยได้เข้ามาบูรณะ พวกโบราณสถานต่างๆทุกคนนึกภาพออกไหม สร้างโบราณสถานต่างๆ แต่ว่ามีการบูรณะในส่วนของวิหารหลังเนี้ย ที่ทุกคนเห็นมันยังเป็นอยู่อย่างทุกวันเนี้ยที่เราเห็นกันดูแน่นหนาดูหนักแน่นดูแบบ ดูโครงมันแน่นๆน่ะจริงๆแล้วมีการบูรณะในครั้งของ พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ นึกภาพออกใช่ไหมคะแล้วพอหลังจากนั้นเราก็เสียกรุง พอเสียกรุงเนี่ยกรมศิลปากรเขาเข้าไปดูในช่วงหลังเนี่ยเขาได้มีการ บูรณะนะคะในส่วนของพวก ตัวเสากำแพงช่องโครงหลังคาอะไรเงี้ยแต่เป็นการบูรณะที่ไม่ได้ทำใหม่ทั้งหมดนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าจากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่า ก่อนจะบูรณะมันก็ต้องมีการสำรวจก่อนใช่ป่ะเขาบอกว่าในรุ่นของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศอะตอนที่ท่านบูรณะไว้อะคือทำไว้ดีอยู่แล้ว นึกภาพออกไหม เพราะว่าสังเกตดูสิว่าวัดใน Ayutthaya เนี่ยบางวัดเนี่ย คือมันถูกทิ้งร้างถูกทำลายถูกไหมคะ แต่ว่าพอบูรณะแล้วอ่ะมันก็ดูไม่ค่อยแน่นหนา แต่วัดราชบูรณะเนี่ยดูเป็นหลักเป็นฐานดูแน่นหนามากแสดงว่าตอนที่มีการบูรณะครั้งหลังสุดอ่ะก็คงแบบทำอย่างดีอ่ะเพราะว่า พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศท่านทำวัดไปเยอะไงคะในช่วงชีวิตของพระองค์ท่านเนี่ย ท่านสร้างวัดสร้างวาเยอะไปหมดไม่ใช่แค่ใน Ayutthaya นะคะลามไปนู่นพิษโลกเชียงใหม่ไปทำหมดอะ รวมไปถึงวันนั้นที่เราไปวัดพระแก้วมาที่กี้พาไปดูประตูประดับมุกที่อุโบสถวัดพระแก้วเห็นไหมคะนั่นแหละเป็นเชิงช่างที่รัชกาลที่1เนี่ย ท่านอยากจะให้มันเหมือนกับที่วัดพระพุทธชินราชที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศกษัตริย์ Ayutthaya ของเราไปทำเอาไว้ อย่างที่บอกนะคะว่า จะต้องมีโอกาสได้ไปวัดพระพุทธชินราชกันสักครั้งหนึ่งนะคะกี้ก็อยากไปดูเหมือนกันว่าประตูประดับมุกที่นั่นอ่ะ มันเป็นยังไงนะคะเพราะว่า original ของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยอยู่ที่วัด พระพุทธชินราชที่จังหวัดพิษณุโลกประตูประดับมุกนะคะ แต่กำลังจะบอกอย่างนี้นะคะว่า ประตูประดับมุกที่วัดพระแก้วเนี่ยอันนี้กี้ออกตัวด้วยความสัตย์จริงเลยนะ คือมันสวยมากจนกี้มีความรู้สึกว่ามันใช่ของรัตนโกสินทร์รุ่นแรกหรือเปล่า ใช่รุ่นที่ทำในช่วงรัชกาลที่1หรือเปล่า เพราะว่าพวกของบางอย่างเนี่ยนะคะที่เป็นพวกโบราณวัตถุอ่ะ พวกประตูหน้าต่างเนี่ยเวลามันถอดออกอ่ะมันก็คือเป็นโบราณวัตถุนะคะ บางทีอ่ะเขาจะเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์นะคะเหมือนเวลาเราไปใน Ayutthaya อย่างเงี้ยสังเกตดูว่าคุณจะไม่เห็นทุกอย่างหรอกนะคะไม่เห็นทุกอย่างหน้าบงหน้าบันอย่างเงี้ยมันไปอยู่ที่ไหนนู่นไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์หมด แต่ส่วนใหญ่เวลาเราไปเดินพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราก็จะไปดูพระดูเครื่องทองนู่นนี่นั่นแต่ต้องลงไปเดินดูพวกชั้นล่างด้วยนะคะที่มันจะมีพุทธรูปที่เขาขุดมาจากกุต่างๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พวกหน้าบันต่างๆแม้กระทั่งประตูวัดพระศรีสรรเพชญ์เนี่ยรู้สึกว่าไม่ใช่รู้สึกหรอกเขาก็เอาไปเก็บไว้ที่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาชั้นล่างแต่ปัจจุบันนี้พิพิธภัณฑ์ที่ เป็นตึกด้านหน้าที่ติดถนนนะคะตรงข้ามกับมอราชภัฏนั่นน่ะตรงนั้นน่ะมันยังทำไม่เสร็จนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไปอยู่ตรงตึกหลังทางด้านห้องเครื่องทองแล้วก็ ตึกนั้นน่ะ กี้ไปล่าสุดเหมือนกับมีการเพิ่มเติมห้องจัดนิทรรศการเพิ่มเติมนะ ยังไม่ได้เข้าไปเดินอีกเลยนะคะเพราะว่าตอนที่เปิดให้เข้าชมใหม่ๆอ่ะกี้ไปมาหลายรอบแล้วไงคะประมาณนี้ ก็เนี่ยค่ะนี่คือเรื่องราวที่จะคุยถึงวัดราชบูรณะไม่มีอะไรหรอก แค่จะบอกให้ฟังเฉยๆว่า คือกี้เคยสงสัยมานานแล้วแหละว่าเวลาเราไปโบราณสถาน Ayutthaya เนี่ย เคยคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะวัดเนี้ยทำไมมันดูแข็งแรงกว่าชาวบ้านเขาวะนึกภาพออกไหมทำไมมันดูแบบโครงมันแบบ เหมือนกับว่าถูกไฟไหม้แต่แทบจะไม่เสียหายซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะเพราะว่า ในเขตพระราชวังหลวงหรือว่าเขตแบบวัดที่มันอยู่ในโซนกลางๆเนี่ย มันโดนไฟไหม้หมดอะ ใช่ไหมคะทุกคนดูวัดมหาธาตุดิ วัดมหาธาตุเนี่ยตัววิหารหลวงเนี่ยใหญ่กว่าที่วิหารของวัดราชบูรณะนะก็เขาบอกว่ามหาธาตุราชบูรณะเนี่ยเป็นวัดพี่วัดน้องกัน แต่ว่ามหาธาตุเนี่ยเป็นวัดในทางสงฆ์พระสังฆราชประจำพรรษาใช่ไหมคะแล้วก็เจดีย์ปางเนี่ยประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะคะปัจจุบันเขาก็อัญเชิญขึ้นไปไว้ที่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาไปแล้วก็ตอนนี้มันไปอยู่ที่ไม่ใช่มันเรียกมันไม่ได้กี้เนี่ยเสียนิสัยนะชอบเรียกมัน ตอนนี้เขาอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยไปเก็บไว้ที่ห้องจัดนิทรรศการเครื่องทอง ที่เป็นที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุก็ตามขึ้นไปดูนะคะทุกคน แล้วก็ในส่วนของเจดีย์วัดราชบูรณะก็อย่างที่เรารู้ๆกันว่าเป็นที่เก็บเครื่องทอง ก็คือเหมือนกับเป็นวัดที่ วัดของกษัตริย์สร้างอ่ะนึกภาพใช่ไหมคะแล้วแต่เดิมแล้วเนี่ยตอนสร้างเนี่ยเจ้าสามพระยาเนี่ยท่านไม่ได้ มีโครงการเลยว่าจะสร้างเพื่อไว้เก็บสมบัติอะไรไม่ได้คิดขนาดนั้นหรอกคือตอนแรกเนี่ยมันมีเป็นลักษณะเหมือน คือวัดเนี้ยเหมือนจะสร้างตั้งแต่สมัย พระนครินทราแล้ว คือสมเด็จพ่อของท่านนะคะแล้วท่านสวรรคตแบบปัจจุบันทันด่วนก็เลยมีการถวายเพลิงพระศพในบริเวณจุดนี้นะคะแล้วก็สร้างวัดก็เป็นไปตามปกติธรรมดาของกษัตริย์ Ayutthaya นะคะคือถ้าสวรรคตเนี่ยก็จะต้องมีการสร้างวัดสร้างอะไรเพื่อเป็นแบบถวายเป็นพระราชกุศลนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้วัดราชบูรณะเองไม่ได้ชื่อนี้ชื่อว่าวัดราชบูรณ์นะคะแล้วก็เรื่องราวต่างๆเนี่ยที่เจ้าสามพระยาต้องเอาสมบัติไปฝังไว้ใน องค์พระปรางทางด้านหลังเนี่ยนะคะ เพราะว่า คือพี่น้องทะเลาะกันเนี่ยค่ะเข้ามาแย่งสมบัติพ่อไม่ได้ทำพินัยกรรมไงคือท่านสวรรคตแบบปัจจุบันทันด่วนถูกไหมยังไม่ได้บอกว่าจะให้ใครเป็นใครอ่ะลูกก็เลยเข้ามาแย่งราชสมบัติตอนนี้ว่าเจ้าอ้ายพญากับเจ้ายี่พญาเนี่ยมาถึงก่อนนะคะใช่ไหมคะก็ตั้งทัพชะลอกันอยู่นะคะ ก็เหมือนกับว่ามันจะมีวัดอยู่2วัดอะที่เจ้าอ้ายพญากับเจ้ายี่พญาไปตั้งทัพชะลอกันอยู่นะคะก็คือเป็นวัด พระพาชัยทุกคนจำได้ไหมอยู่ข้างๆวัดราชบูรณะค่ะตรงข้ามกับก๋วยเตี๋ยวลุงเล็กอะนะคะแล้วก็อีกวัดหนึ่งชื่อว่าวัด น่าจะชัยภูมินะอันนี้อยู่ใกล้ๆกับร้านส้มตำสุกัญญานี่ช่วยเขาโปรโมทซะเสร็จสรรพเลยนะคะประมาณนี้ก็ต้องบอกร้านนะมันจะได้จำง่ายๆนะคะแต่ส่วนใหญ่อะคนไม่ค่อยเดินเข้าไปที่วัดชัยภูมิหรอกนะคะเพราะอาจจะไม่รู้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าวัดนี้ก็สวยดีนะคะคือทั้งสองวัดนี้เป็นที่ตั้งทัพของเจ้าอ้ายพญากับเจ้ายี่พญาก่อนที่จะยกมาทำโคชยุทธกันตรงสะพานป่าทาน สะพานป่าสานคือตรงไหนก็คือตรงจุดตรงกึ่งกลางที่มันเป็นเจดีย์2องค์เตี้ยๆอยู่อะคือ เจดีย์แบบ ยอดหายไปแล้วอะนะคะแล้วก็ตรงนั้นจะมีคอสะพานอยู่ตรงนั้นแหละคือสะพานป่าทานทำโคชยุทธกันแล้วก็ สวรรคตทั้งคู่นะคะเจ้าสามพระยาก็เลยถวายเพลิงพระศพแล้วก็ทำเจดีย์คู่ไว้ตรงจุดนั้นนะคะตรงจุดนั้นก็เลยจะเป็นเจดีย์ที่บรรจุอัฐิของเจ้าอ้ายพญากับเจ้ายี่พญาเจ้าอ้ายพญากับเจ้ายี่พญาพี่ชายทั้งสองเสร็จแล้วตัวเองก็ สถาปนาขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ของกรุงศรี Ayutthaya นะคะเดี๋ยวนะชื่อของพระองค์ท่านเดี๋ยวนะคือเจ้าสามพระยาเนี่ยคือชื่อที่เรารู้จักกันใช่ไหมคะแล้วก็ชื่อเต็มๆตามพระราชสุพรรณบัตรเนี่ย สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ ตายแล้วที่สองนะ ใช่ไหม กี้จำไม่ได้นะเนี่ยที่สองหรือที่สามเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเจ้าสามพระยาเดี๋ยวนะท่านสมเด็จพระบรมราชาธิราช ที่หนึ่ง จำไม่ได้อ่ะทุกคนขอโทษจริงนะคะ คือบางทีกี้อาจจะสับสนแล้วคือเหมือนกับว่าไม่แน่ใจว่าจะ1หรือ2หรือ3เดี๋ยวนะ สมเด็จเจ้าสามพระยา แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนคือไม่อยากให้ผิดไงคะแป๊บหนึ่งนะ เจ้าสามพระยานี่ อ๋อโอเคค่ะทุกคนเจ้าสามพระยานี่คือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง โอเคนะคะที่สอง ไม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวบอกผิดไปนะคะ คือกี้ไปสับสนกับพระบรมไตรไง คือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองนะคะคือเป็นพระนามตามพระราชสุพรรณบัตรของเจ้าสามพระยา แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่า วัดนี้นะคะตอนแรกเนี่ยก็คือสร้างเนี่ย สร้างเพื่อที่จะแบบว่าเป็นที่ระลึกให้กับสมเด็จพ่อหรือพระอินทราชาที่เป็นพระราชบิดาซึ่งสวรรคตแบบปัจจุบันทันด่วนใช่ไหมคะคือกษัตริย์พอสวรรคตก็ถวายเพลิงพระศพสร้างวัดอะไรประมาณนี้แล้วแต่เดิมเมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าชื่อว่าวัดราชบูรณ์นะคะแล้วก็มาเปลี่ยนตอนหลังเป็นวัดราชบูรณะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานเนี้ยก็เลยกลายเป็นว่า คือ วัดเนี้ยมันก็เลยมีที่มาที่ไปที่แบบค่อนข้างจะเศร้านิดนึงนะคะว่าพี่น้องพ่อตายหมดเลยนะคะแล้วเจ้าสามพระยาเนี่ยบางคนอาจจะมองในเชิงแบบเอ้ยตายอยู่ฟ้าพุงเพียวๆไปกินแต่กี้มองว่าพระองค์ก็คงไม่ได้อยากให้พ่อตายอะเนาะก็คงไม่ได้อยากให้พี่น้องมาฆ่ากันหรอกแต่ว่าด้วยความที่พระองค์เนี่ยมาถึงทีหลังไงอยู่ไกลไงนะคะเจ้าอ้ายพญากับเจ้ายี่พญามาถึงก่อนก็มาต่อสู้กันอย่างที่บอกค่ะสมัยก่อน คือถ้าแบบถึงจะเป็นพี่น้องกันก็ต้องแย่งชิงอำนาจกันเนาะ ไม่งั้นมันเหมือนกับว่าถ้าไม่ได้เป็นใหญ่อะมันก็น่าจะยากอยู่นะคะคือสมัยก่อนเนี่ยการปกครองค่อนข้างจะเป็นอะไรที่แบบว่า คือพี่น้องกันก็ฆ่ากันได้ง่ายๆเลยเพราะอำนาจนี่แหละประมาณนี้นะคะทุกคนสุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าวัดราชบูรณะ จริงๆก็คือจะสร้างเพื่อที่จะเป็นที่ระลึกหรือว่าเป็นถวายพระราชกุศลให้กับ พระอินทราชาหรือพระราชบิดาถูกปะเลยกลายเป็นว่าพอพี่มาตายอีก2คนก็เลยจะต้องเอาสมบัติที่เกิดจาก การต่อสู้แย่งชิงกันเนี่ยนะคะเอาไปฝังไว้ที่กรุพระปรางวัดราชบูรณะหรือก็คือองค์นี้แหละเนี่ย นะคะแล้วทุกคนนึกภาพตามนะคะจริงๆอ่ะกี้เคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วว่า ตอนที่ไปเดินวัดราชบูรณะเนี่ยนะคะ กี้ คิดขึ้นมาเฉยๆนะว่ามีความรู้สึกว่า โอ้โหทุกคนคะวัดราชบูรณะเนี่ยนะคะสร้างตั้งแต่ปีเท่าไหร่นะ สร้างวัดราชบูรณะ ปีคริสต์ศักราช1424ถูกไหมคะ ใช่ไหม1424ถ้านับเป็นปีคริสตศักราชนะคะ ถ้านับเป็นศักราชก็คือ786ประมาณนี้นะคะ สร้างวัดนี้ขึ้นมาแล้วมีการเอาสมบัติเนี่ยไปเก็บเอาไว้ในพระปรางอันเนี้ยนะคะ อยู่นานนานนะคะทุกคนนานมาจนถึงเราเสียกรุงปี2310ทุกคนนึกภาพตามนะว่ามันกี่ปีอะกี่ร้อยปีอะนึกภาพออกไหม ไม่เคยมีพระมหากษัตริย์พระองค์ไหนต่อจากเจ้าสามพระยาเลยนะคะที่รู้ว่าในนี้มีสมบัติอยู่ถูกไหมคือเก็บความลับได้ดีมากอะ คือกี้ยังสงสัยว่าตอนเอาสมบัติลำเลียงลงไปอะทำยังไงถึงแบบข่าวไม่รั่วไหลเลย แต่ก็โอเคนะมันก็จะต้องมีคนแต่เฉพาะคนในวังที่รู้แล้วก็ถ้าเราดูหนังดูละครบ่อยๆใช่ป่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาให้ทำความลับอะไรที่เป็นความสำคัญก็ต้องเอาคนที่ไว้ใจได้มาทำ ถ้าคนไหนที่เป็นคนนอกพอให้ทำงานเสร็จก็ต้องฆ่าทิ้งให้หมดอะไม่งั้นเดี๋ยวก็จะรู้ไงคะว่าสมบัติอยู่ที่ไหน แต่ทีนี้ว่าหลังจากที่มีการสร้างวัดราชบูรณะมาแล้วใช่ไหมคะยาวนานมาจนถึงเราเสียกรุง2310เนี่ย กุเนี้ยมาโดนขุดตอนไหน ปี2499 นะคะ 2499 2500อะไรประมาณนั้นนู่นนะคะ แล้วโจรเนี่ยก็เอาสมบัติออกไปนะคะ อย่างที่บอกว่าเอาไปเยอะมากนะคะ แล้วก็เหลือกลับมาคืนเนี่ยตามกลับมาได้ทั้งหมดแค่ประมาณ 10-15% นะทุกคนนึกภาพตามแล้วกันว่า เวลาที่ไปเดินบนพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาที่เขาจัดแสดงเครื่องทองอยู่นะคะ ยืนมองทีไรแล้วมันก็แอบเศร้าใจทุกครั้งเหมือนกันนะคะว่า เวรกรรมแท้ๆนะคะ คือสมบัติเนี่ยนะคะ มันก็เป็นทั้งเครื่องราชบรรณาการนะคะ แล้วก็เป็นทั้งเครื่องทองที่เป็นของ Ayutthaya เพราะ Ayutthaya เรารวยมากนะคะทุกคน เราไม่น้อยหน้าใครอะ เราอุดมสมบูรณ์ทั้งทรัพยากรธรรมชาติ แล้วเราก็รวยในเรื่องของพวกต่างๆนานา คือเราเก่ง เราโดดเด่นอะประมาณนี้ เนื้อหอมด้วยประมาณนี้ กลายเป็นว่า ไม่มีใครมาเอาของเราไปนะคะ คนที่มาเอาของเราไปคือคนไทยด้วยกันเนี่ย มันจี๊ดตรงนี้แหละนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับขนาดว่าโอ้โหตีอกชกตัวแบบเครียดมาก กี้ไม่ได้เครียดหรอก กี้มองว่ามันก็เป็นสัจธรรมอะนะคะ เพราะว่า ถ้าของเหล่านี้มันเป็นของที่มันเป็นราชบรรณาการส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนเราได้มาจาก ประเทศอื่นๆเอามามอบให้กับ Ayutthaya ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ของเราโดยตรงอะ อย่าลืมนะคะว่าบางครั้งประเทศสลาดเนี่ย บางที่เขาไม่ได้อยากจะสวามิภักดิ์กับเราโดยตรงหรอก ต้องสวามิภักดิ์ไปด้วยเหตุผลที่ว่าบางทีสู้ไม่ได้ก็ต้องยอม เพราะเวลาเราศึกษา Ayutthaya เนี่ยเราก็ศึกษาแต่โซนของเรา เราก็มองว่าเราดีเลิศประเสริฐศรีแต่เราไม่ได้มองว่าประเทศที่เป็นประเทศสลาดของเราเนี่ย บางทีเขาก็อาจจะมีความ เจ็บแค้นหรือเจ็บช้ำน้ำใจอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าทำไมกูต้องมาเป็นประเทศสลาดวะ ก็อารมณ์เดียวกันกับเวลาเราไปเป็นประเทศสลาด ของ หงสาวดี นั่นแหละประมาณเดียวกันเจ็บแค้นปะล่ะประมาณนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมบัติพวกนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าถูกเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนมือนะคะ แต่กี้แค่สงสัยเฉยๆว่าโอ้โหแบบ รุ่นเจ้าสามพระยาเนี่ยนะคะทุกคน อย่างที่บอกว่าปีเมื่อสักครู่นี้ที่กี้บอกปีอะไรนะที่สร้างวัดเนี้ย1424คริสต์ศักราช1424ถูกไหม ก็คือเท่ากับเป็นปีพ.ศ. เท่าไหร่786ถูกไหมแล้วเรามาเสียกรุงเนี่ย ตอนปี2310ทุกคนนับดูนะว่ามันเข้าไปเท่าไหร่แล้วอะเจ้าสามพระยานี่คือต้นต้น Ayutthaya แล้วนะต้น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 ล่นล่นลงมาปลายนึกภาพออกใช่ไหมตีซะว่า 200-300 ปี แล้ว2310จนมาถึง2499ก็ตีซะว่าอีกถึง100ปีไหมตีซะว่า100ปีแล้วกัน โอ้โหทุกคน กว่าโจรจะมาขุดสมบัติไปได้เนี่ยสมบัติอยู่ในกุนี้มาตลอดเลยนะคะทุกคน โอ้โห ตบมือรัวๆให้พี่โจร หลายคนคือในใจกี้ตบมือให้มันทำไมก็เก่งอะ ถึงว่าไหมคือสมบัติของชาติอะอยู่ในนี้มาเป็นร้อยๆปีหลายร้อยปีนะคะทุกคนแต่โจรแบบโอ้โห ขุดออกไปหมดเลยอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็สุดท้ายก็เป็นไปตามข่าวคราวที่เราศึกษากันเรียนรู้กันนะคะตามข่าวว่ามันก็ไม่ค่อยโอเคกันหรอกนะคะเพราะว่า สมบัติของชาติเนี่ยนะคะทุกคน บางทีถ้าเขาไม่ให้เนี่ย ไปเอามามันก็ไม่ work อยู่แล้วอะนะคะเพราะว่ามันเป็นสมบัติที่ เกิดจากการฆ่าฟันกันหรือว่าแย่งชิงราชสมบัติกันของพี่น้องที่ฆ่ากันตายเพื่อที่จะแย่งชิงพระราชบัลลังก์ แล้วมันจะ work ตรงไหนอะถูกไหมคะจริงๆแล้วเสียดายตรงที่ว่าแบบ ถ้าเราตามกลับมาได้สัก 50% เนาะเราน่าจะมีแบบเครื่องทองของ Ayutthaya อีกมากๆมายๆเลยที่มันแบบแปลกตาน่ะเพราะว่าเวลาขึ้นไปดูนะที่เรารู้สึกเลยว่า บางอย่างเนี่ยโอ้โหแบบ มันสวยงามวิจิตรบรรจงนะคะทุกคนแล้วสิ่งที่กี้ชอบเนี่ยจริงๆกี้ชอบทุกอันแหละนะคะแต่ว่าเวลาไปดูพวกเครื่องราชบรรณาการที่เป็นดอกไม้เงินดอกไม้ทองอะทุกคนคะมันสวยมากเลยอะ งดงามเหลือเกินนะคะอย่างเงี้ยแล้วก็ ในส่วนของ กรุพระปรางวัดราชบูรณะเนี่ยเขาก็มีการจำลองขึ้นไปให้เราเห็นด้วยนะคะว่า รอบๆในห้องที่เป็นห้องที่เขาเก็บสมบัติเนี่ยที่ท่านเจ้าสามพระยาเอาสมบัติลงไปฝังเนี่ยนะคะรอบๆจะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังซึ่งทางพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาได้คัดลอกขึ้นไปนะคะแล้วก็ไปยืนดูไปยืนดูอะไปยื่นชมอะเวลาเข้าไปในห้องพระปรางทองคำใช่ป่ะ ที่มีความรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่ในเจดีย์นั้นจริงๆแต่บอกก่อนนะคะว่าพระปรางทองคำเนี่ยมันคือเขาจำลองมาจากวัดไอ้นี่วัดมหาธาตุ ที่ฝังพระบรมสารีริกธาตุนะคะส่วนห้องที่เป็นเครื่องทองเนี่ยมันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เขามีการจำลองภาพจิตรกรรมฝาผนังแต่อันเนี้ยมันคล้ายๆเหมือนเป็น มันจะอยู่บนๆนะคะทุกคน นั่นแหละก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะคะเพราะว่ากี้ยังไม่ได้เข้าไปอีกเลยนะคะเนี่ยนานแล้วเหมือนกันนะคะก็เป็นเดือนแล้วอะเพราะว่าตอนที่เขาเปิดใหม่ๆเนี่ยเราก็รีบไปเลยนะคะประมาณนี้ อ่ะ วัดราชบูรณะค่ะ อันนี้คือภาพสันนิษฐานนะคะทุกคนย้ำให้ฟังอีกทีหนึ่งกำลังจะบอกให้ฟังเฉยๆว่าเนี่ยเหตุผลที่คุยเรื่องนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ คือกี้อะขึ้นไปเดินมาวิหารแล้วกี้มีความรู้สึกว่าทำไมวิหารมันดูแน่นหนาจังวะ แน่นหนาเกินนะคะอ๋อถึงได้ไม่มีข้อมูลทีหลังว่าอ๋อเขามีการมาบูรณะในชั้นหลังนะคะแล้วก็ ในยุคพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะท่านก็มาบูรณะวัดนี้ด้วย นะคะก็คือพูดง่ายคือทำตอนปลายอ่ะแล้วทำดีด้วยทุกคนดูวิหารมงคลบพิตรสิ ก็คือเหมือนกับว่าเอาจริงนะว่าถ้าไม่โดนเผาไม่โดนอะไรมากมายก่ายกองขนาดนั้นอ่ะ ก็ถือว่าทำได้ดีเพราะก็บูรณะในชั้นของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเหมือนกันที่เจ้าฟ้ากุ้งเป็นคนคุมงานไงประมาณเนี้ยในขนาดโดนเผานะคะทุกคน ก็ยังเหลือโครงให้เราได้เห็นคืออันนั้นน่ะจริงๆแล้วอ่ะโครงอ่ะก็แทบจะเป็นโครงเก่า แต่ว่ามาทำให้มันมีแบบที่คล้ายๆมีความเป็น Ayutthaya แล้วก็บวกกับความเป็นรัตนโกสินทร์เข้าไปหน่อยๆแต่ว่ายังคงแบบคอนเซปต์เดิมๆเอาไว้นะคะเพราะว่ามันจะมีรูปเก่าๆของวิหารที่วัดมงคลบพิตรว่า หลังคาเปิดไปหมดอะคือมองเข้าไปเห็นพระมงคลบพิตร ประดิษฐานอยู่ก็แบบองค์ท่านก็เสียหายมากมายก่ายกองอะนึกภาพใช่ไหมคะ แต่มันทำให้เรารู้ว่า ในยุคของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยพอมีการบูรณะในชั้นหลังเนี่ยนะคะทุกคน มันช่วยให้โบราณสถานเนี่ยมันค่อนข้างจะเสียหายน้อยหน่อยไงเพราะว่า เหมือนทำใหม่ๆอ่ะ ถูกไหมคะแต่สมมติถ้าไม่มีการบูรณะเลยเนี่ย วังหลวงหรือว่าวัดต่างๆใน Ayutthaya เนี่ยคือไม่ได้ผ่านการบูรณะกันมาเป็นร้อยๆปีแล้วเหมือนกัน นะคะประมาณนี้ เนี่ยค่ะ Ayutthaya ค่ะทุกคนงดงามไม่เคยเปลี่ยน พระปรางราชบูรณะนะคะ นพศูนย์ยังคงอยู่ค่ะทุกคน แต่ที่กำลังจะบอกว่านพศูนย์ที่ Ayutthaya เนี่ยแปลกๆนะคะ บางวันก็มีบางวันก็ไม่มีนะคะทุกคน แต่ตอนนี้นะสิ่งที่กี้เห็นคืออะไรรู้ป่ะ พระพุทธรูปที่ประดิษฐานตามวัดวาอารามต่างๆนะคะ ทุกคน ตอนนี้เขาเอาฉัตรเอามาติดไว้ ฉัตรขาวๆที่อยู่ข้างบนอะ3ชั้นอะนะคะ ประมาณนี้เอามาติดไว้ วัดแม่นางปลื้มก็มาติดไว้นะคะ แล้วก็วัด อะไรอยู่อะที่เอามาติดไว้อะ เห็นมีคนถ่ายภาพมานะคะ กี้จำชื่อวัดไม่ได้ละ คือบางที่อ่ะก่อนหน้านี้ไม่มีนะคะ เพิ่งมามีตอนหลังนะคะ ฉัตรสีขาวๆค่ะ คือพระเนี่ยจะใช้3ชั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของกษัตริย์กี้เคยทำไปแล้วนะคะ อย่างพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระนเรศวรที่วัดใหญ่เห็นไหมคะ ที่ประดิษฐานอยู่ตรงตำหนักท่านอ่ะ9ชั้นนะคะ 9ชั้น ทำไมถึง9ชั้น เพราะพระองค์ท่านทรงผ่านพิธีบรมราชาภิเษก แม้กระทั่งสมเด็จพระเจ้าตากก็เหมือนกันนะคะ พระเจ้าตากเนี่ย กี้กำลังงงๆอยู่เหมือนกันว่าบางที่อ่ะ อย่างวัดเกาะแก้วอย่างเงี้ย ก็มี9ชั้น แต่ถ้าไปบางวัดมี7ชั้น นึกภาพออกใช่ไหมคะ เพราะบางกระแสเนี่ยเขาเชื่อว่าพระองค์ท่านไม่ได้ผ่านพิธีบรมราชาภิเษก แต่ว่าเขามีข้อมูลยืนยันในชั้นหลังนะคะว่าตอนที่ติดต่อค้าขายกับทางจีน ตอนที่ท่านไปตั้งกรุงธนเนี่ย ทางจีนเนี่ยยกย่องท่านว่าเป็นกษัตริย์ เพราะว่าเหมือนมีหลักฐานว่าท่านผ่านพิธีบรมราชาภิเษก อย่างที่กี้เคยพูดไปอ่ะ พระเจ้าตากจะบรมราชาภิเษกหรือไม่ยังไงเนี่ย คนไทยไม่ได้มาตรงนั้นหรอกค่ะ เพราะว่า เป็นพระมหากษัตริย์ที่อยู่ในใจคนไทยตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ ท่านจะ ราชาหรือไม่ราชา กี้ว่าไม่ได้มา คนอาจจะไม่ได้มาตรงนั้นเท่าไหร่ แต่ข้อมูลในชั้นหลังเนี่ยเขาบอกว่าราชาบรมราชาภิเษกแน่นอนนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้ว่าบางวัดเนี่ยเขาก็ยังมีแบบ7ชั้นอยู่ ซึ่งจริงๆถ้าผ่านพิธีบรมราชาภิเษกต้อง9ชั้น 7ชั้นก็คือ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิด9ชั้นเนี่ยจะเรียกว่านภปดลมหาเศวตฉัตร ก็คือฉัตร9ชั้นสีขาวนะคะ แต่ถ้า7ชั้นเนี่ย จะเรียกว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกันนะคะ 9ชั้นนภปดลมหาเศวตฉัตร แต่ถ้า7ชั้นเนี่ยมันจะไม่ได้เรียกแบบนี้ กี้ไม่กล้าเรียกเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ากลัวพูดผิดเดี๋ยวนะ อะไรนะ สัตตปดลมหาเศวตฉัตรประมาณนี้นะคะจะเรียกไม่เหมือนกันประมาณนี้นะคะ ทุกคน อ่ะ ไปดีกว่า นอนละ ดึกแล้วนะคะ ทุกคน ไม่ใช่ดึกหรอกนี่มันจะตีหนึ่งแล้วค่ะทุกคนในวัดราชบูรณะนะ เห็นไหม สวยไหม เอ้ทุกคนดูดิวิหารเนี่ย คือวิหารวัดราชบูรณะทุกคนเห็นปะ ดูตรงหน้าจั่วเขาเรียกตรงอะไรนะ หน้าบันอะ ไม่แหว่ง ใช่ไหม แต่ถ้าเราไปบางวัดอะ ตรงนี้มันจะหายไปแล้วนะคะ เนี่ย ตรงนี้มันจะหายไป สังเกตไหม บางวัดอะไม่มี เพราะทุกคนไม่ต้องดูอะไรไกลหรอก ดูมหาธาตุแล้วกัน มหาธาตุอะ อยู่ตรงข้ามกันอะ หลังคาเปิดไปหมดแล้วทุกคน นะคะ แต่ที่นี่ยังเหลือครบสมบูรณ์ กี้ก็ว่าอยู่ทำไมเหลือเยอะเกิน แล้วมันดูแน่นหนาไปหมดเลยนะคะ อ๋อ พี่กรมศิลป์เขามาบูรณะตอนหลังด้วย แต่บนเงื่อนไขว่าโครงเดิมที่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศท่านบูรณะเอาไว้มันดีอยู่แล้วนะคะ ก็แทบจะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร ก็แค่เสริมๆเข้าไปให้มันดูแน่นหนากว่าเดิมนะคะ โอเคค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันค่ะทุกคนนะคะ เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะทุกคน ช่วงนี้กี้กำลังวุ่นๆเรื่องที่บ้านอยู่นะคะ เรื่องงานด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้ลงพื้นที่ถี่ๆนะคะ เพราะว่า Ayutthaya เราผ่านการลงพื้นที่กันไปหมดแล้วค่ะทุกคน ทุกวันนี้ส่วนใหญ่กี้จะไปถ่ายรูปนะคะ ไปพักสมองอะไรประมาณนี้ แล้วก็หาข้อมูลเรื่องงานอะไรต่างๆนานาไปนะคะ อ่ะ โอเคค่ะทุกคน ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ Good night ค่ะ